สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูสมพงษ์เพ็งจันทร์เช่นเดิมนะครับ ในรายวิชาศิลปะนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง เล่นสีน้ำกันดีกว่านะครับ มีจุดประสงค์ในการเรียนรู้อะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวชี้วัดหรือว่าจุดประสงค์หลักนะครับก็คือ 1. มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุ อุปกรณ์สร้างงานทัศนศิลป์ 2. สร้างงานทัศนศิลป์โดยการทดลองใช้สีด้วยเทคนิคง่ายๆและ 3. วาดภาพระบายสีธรรมชาติตามความรู้สึกของตนเองนะครับอันนี้คือจุดประสงค์หรือว่าตัวชี้วัดในการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูถึง จุดประกายความคิด นะครับเขาถามว่าถ้านักเรียนไม่มีจานสี จะใช้สิ่งใด ใส่สี นะครับ ถ้าเราไม่มีจานสี จะใช้สิ่งใดใส่สีนักเรียนลองคิดดูนะครับ ต่อไป เรามาพูดถึงสีน้ำกันก่อนนะครับสีน้ำก็คือสีโปร่งแสง ผสม น้ำโดยใช้พู่กันระบายบนกระดาษนะครับ มีหลายสี แต่ในระยะแรก เพื่อการประหยัดเราจะใช้เพียงแม่สีหลัก3สี คือ สีแดงสีเหลือง และสีน้ำเงินนะครับ เราสามารถนำแม่สีทั้ง3สีมาผสมกันให้เกิดสีขั้นที่2ขึ้นได้นะครับ นะเราใช้แค่3สีเนี่ยเป็นแม่สีมาผสมกันก็จะเกิดเป็นสีต่างๆนะครับ มาดูการผสมสี เมื่อกี้ เช่นเรานำสีน้ำเงินผสมกับสีแดงก็จะกลายเป็นสีม่วง เราใช้สีแดงผสมกับสีเหลืองก็จะเกิดเป็นสีส้ม นะครับเราใช้สี เหลืองผสมกับสีน้ำเงินก็จะได้เป็นสีเขียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือการผสมสีหลัก3สีด้านซ้ายมือนี้เป็นแม่สี นะครับเมื่อผสมกันแล้วก็จะได้เป็น สีลักษณะอย่างนี้นะครับ นักเรียนลองทำดูได้นะลองผสมดู วัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพระบายสีโดยใช้สีน้ำ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ 1. สีน้ำการเตรียมสีน้ำควรเตรียมไม่น้อยกว่า3สี ก็คือ สีแดงสีเหลืองและสีน้ำเงินสามารถนำผสมกันเพื่อให้เกิดสีใหม่ได้ง่าย นะครับก็เมื่อกี้คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วนะครับว่าเอาสีแดงผสมเหลืองก็เกิดเป็นสีส้มหรือเรานำ3สีนี้มาผสมกันก็จะเกิดเป็นสีดำนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนักเรียนทดลองได้เลยทดลอง ผสมสีดูที่บ้านนะครับ ต่อไป2กระดาษวาดเขียนจะเป็นชนิดเรียบหรือหยาบก็ได้ เราใช้สมุดวาดเขียนอยู่แล้วของเรา อุปกรณ์ที่3ก็คือจานสีสำหรับใช้ผสมสีนะครับ จานเป็นหลุมๆเราใช้ผสมสี 4ถ้วยพลาสติกใช้สำหรับใส่น้ำเพื่อการผสมสีและล้างพู่กัน ส่วนอันที่5ดินสอและยางลบนะครับเอาไว้สำหรับร่างภาพ หรือใช้วาดภาพนั่นเองนะครับและสุดท้ายอันที่6พู่กันใช้ในการระบายสีอันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมด นะครับที่ เราใช้ในการวาดภาพระบายสีน้ำนะครับ ต่อไป มาดูพู่กัน นะครับ เขาบอกว่าพู่กันที่ใช้กับสีน้ำเนี่ยทำมาจากขนสัตว์หรือใยสังเคราะห์ นะมีความยืดหยุ่นสามารถที่จะใช้ลากเส้นระบายสี โดยใช้น้ำหนักมือที่แตกต่างกัน นะครับเพื่อให้เกิดเส้นหรือรูปร่างที่มีลักษณะแตกต่างกันได้เช่นตัวอย่าง ดูเส้นสีน้ำเงินเขาใช้เฉพาะปลายพู่กันนะครับใช้พู่กันลาก สีม่วงกดพู่กันลงไปหน่อยให้แบนๆนะครับ สีเขียวก็เช่นการกดให้แบนและปล่อยให้แหลมการลงน้ำหนักหนักเบา นะครับอยู่ที่นิ้ว ของเรานั่นเองนะครับ ต่อไปวิธีการจับพู่กันที่ถูกต้องนะครับ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือจับด้ามพู่กันอย่างสบายๆนิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือ จะเป็นตัวกำหนดทิศทาง และการลงน้ำหนักของมือ ส่วนนิ้วอื่นๆที่รองรับพู่กันจะช่วยควบคุมลักษณะของเส้น นะครับลักษณะของเส้นให้ไปเป็นตามที่เราต้องการ สามารถนำพู่กันจุ่มสีที่ผสมไว้แล้ว ร่างหรือวาดภาพได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้ดินสอนักเรียนดูตัวอย่างนะครับอันนี้ก็ใช้พู่กันวาดเลย อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เราไม่ต้องใช้ดินสอร่างนะครับเราใช้พู่กันลากได้เลยนะครับ นี่วิธีจับพู่กันต่อไป มาดูตัวอย่างการวาดภาพอิสระด้วยสีน้ำนะครับอันนี้เขาไม่ได้ใช้ดินสอวาดนะครับก็ใช้พู่กันวาดเลยจนพู่กันจุ่มสี แล้วก็วาดลงไปได้เลยนะครับ หรือตัวอย่างต่อไป ขั้นตอนการวาดภาพด้วยสีน้ำขั้นที่1เนี่ย เราวาดหัวก่อน 2เพิ่มตา เพิ่มตา 3เพิ่มปาก นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ ดินสอร่างนะครับอันนี้ก็ใช้พู่กันวาดได้เลย นะ ตัวอย่างการวาดภาพ ธรรมชาติด้วยสีน้ำ นะครับเช่นดอกไม้ต้นไม้ก้อนเมฆผีเสื้อนก ดวงอาทิตย์หรือชายทะเลหรือน้ำตกอะไรอย่างนี้อันนี้เราเรียกว่าการวาดภาพธรรมชาติด้วยสีน้ำนะครับโดยไม่ต้องใช้ดินสอ ใช้พู่กันจุ่มสีแล้วก็ไป วาดเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างการระบายด้วยสีน้ำอันนี้เป็นการวาดด้วยดินสอก่อนนะครับใช้ดินสอในการร่างภาพ แล้วก็ วาดลงไป เสร็จแล้วนำพู่กันจุ่มสีระบายตามจินตนาการที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เช่นกันภาพตัวอย่าง กลางคืน นะครับ อันนี้เป็นภาพลายเส้นสำหรับระบายสีน้ำ เนี่ยเวลาเราจะระบายสีน้ำเราต้องร่างภาพอย่างนี้ก่อนนะครับ ร่างเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้ก่อนและจึงจะนำพู่กันจุ่มสีลงไประบาย นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ไม่มีภาระงานนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ นะเราไม่ต้องทำงานส่งนะครับ คุณครูก็มีเรื่องที่จะพูดคุยกับนักเรียนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ